ต่อเนื่องกับเรื่องของพุทธอิสระนะคะที่มีการกระทำที่ทั้งการนำม็อบไปปิดสถานที่ราชการและการขัดขวางการเลือกตั้งจนถูกออกหมายจับทำให้วันนี้โลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพุทธอิสระอย่างกว้างขวางทีเดียวค่ะโดยเฉพาะในเว็บไซต์ชื่อดังอย่างพระนครสารที่ได้มีการย้อนกลับไปตรวจสอบประวัติความเป็นมาจนพบค่ะว่าเคยมีกรณีการถูกครหาในเรื่องของการโกงอายุพรรษาด้วยไปติดตามจากรายงานโดยทีมข่าว DNN ค่ะ
เตรียมตัวเข้าปิ้งอีกหนึ่งสำหรับแกนนำม็อบกบฏกปปส.เมื่อพุทธอิสระหรือพระสุวิทย์ธีรธรรมโมหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมได้รับการยืนยันจากนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติว่าทำผิดพระธรรมวินัยของสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมหรือหมอสอในการชักชวนประชาชนให้ทำผิดกฎหมาย ย้ำกันให้ชัดเจนว่าถูกจับเมื่อไรสึกได้ทันที และล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขอให้ศาลออกหมายจับในข้อหาขัดขวางการเลือกตั้ง ภายหลังนำพาสาวกบุกปิดล้อมสำนักงานเขตหลักสี่เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนเป็นเหตุให้เกิดการปะทะกันด้วยอาวุธสงครามอย่างรุนแรง โดยพุทธอิสระนั้นตามประวัติที่มีการเผยแพร่ต่อๆกันมาคือเดิมชื่อนายสุวิทย์ทองประเสริฐเป็นชาวคลองเตยกรุงเทพมหานครแต่กำเนิด บวชครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีที่วัดคลองเตยในเขตคลองเตย บวชได้เพียงพรรษาเดียวก็สึกออกไปเป็นทหารสองปี หลังเสร็จภารกิจทางทหารก็กลับมาบวชใหม่ที่วัดเดิมได้รับฉายาว่าธรรมธีโร แต่หลังจากนั้นไม่นานนักพุทธอิสระก็ต้องสึกและบวชใหม่อีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งว่ากันว่าเป็นเพราะกรณีครหาโกงอายุพรรษา ทีมงานพระนครได้ทำการสืบเสาะแสวงหาข้อมูลหลักฐานทุกอย่างโดยละเอียด และพบว่ากรณีการสึกของพุทธอิสระหรือขณะนั้นคือพระอธิการสุวิทย์ธีรธรรมโมนั้นเป็นข่าวใหญ่คึกโครมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยมีสาเหตุใหญ่มาจากการพบหลักฐานกรณีตำแหน่งเจ้าอาวาสกับตำแหน่งเจ้าคณะตำบลห้วยขวางวัดอ้อน้อยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมที่พระสุวิทย์ดำรงอยู่นั้นระบุอายุพรรษาแตกต่างกัน โดยใบตราตั้งเจ้าอาวาสระบุว่าได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ขณะมีอายุ สามสิบห้า ปี สิบเอ็ด พรรษา แต่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลกลับมีอายุ สี่สิบสี่ ปี ยี่สิบเอ็ด พรรษา ซึ่งระยะเวลาห่างกัน สี่ ปี คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กับพุทธศักราช สองพันห้าร้ สี่สิบสี่ แต่มีการระบุอายุคลาดเคลื่อนกันไปถึง ห้า ปี และพรรษาต่างกัน หก ปี นอกจากนี้ยังพบว่าสาเหตุสำคัญอีกประการหนึ่งนั้น มีเขามาจากการบิดเบือนคำสอนที่เน้นเชิงอัตโนมัติ ผิดเพี้ยนไปจากพระไตรปิฎก ซึ่งพระผู้รู้ในขณะนั้นหลายฝ่ายได้ออกมาท้วงติ่งกันเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งในงานอบรมพระวิปัสสนาจารย์ที่วัดตะกูจังหวัดนครปฐมช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ในช่วงหนึ่งที่พระศรีรัตนโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม พระวิปัสสนาจารย์นครปฐม รองเจ้าอาวาสวัดพระปฐมเจดีย์ได้บรรยายธรรมพาดพิงพระสุวิทย์ว่าบิดเบือนคำสอนพระพุทธศาสนา ซึ่งเมื่อหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นในพื้นที่นครปฐมลงตีพิมพ์ข่าวนี้ มูลนิธิอิสระธรรม วัดอ้อน้อยก็ออกมาปกป้องพระสุวิทย์ทันที โดยดำเนินการฟ้องร้องพระศรีรัตนโมลีและหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นทันที จากนั้นพันเอกพิเศษทองขาวพ่วงรอดพันธ์นักจัดรายการวิทยุคลื่นหนึ่งที่จัดรายการเกี่ยวกับธรรมะได้ยื่นเรื่องให้มีการตรวจสอบใบตราตั้งเจ้าอาวาสและใบตราตั้งเจ้าคณะตำบลของพระสุวิทย์ที่มีอายุและพรรษาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงทำให้เรื่องครหาโกงอายุพรรษาเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่พุทธศาสนิกชน เมื่อเรื่องเช้าเริ่มบานปลายพระสุวิทย์ธีรธรรมโมหรือพระพุทธอิสระจึงตัดสินใจประกาศลาสิกขาบทจากการเป็นพระ โดยมีรายงานข่าวหลายสำนักว่าเมื่อพุทธอิสระได้มีการประกาศว่าจะลาสิกขาบทแล้วก็ได้ไปเก็บตัวเงียบที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีระยะหนึ่งก่อนที่จะมาทำพิธีลาสิกขาบทในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และทำพิธีอุปสมบทหรือบวชใหม่ในวันเดียวกันนั้นทันที ซึ่งการกระทำลักษณะนี้สร้างความสับสนให้กับพุทธศาสนิกชนในขณะนั้นเป็นอย่างมากเพราะนับเป็นเหตุการณ์พลิกประวัติศาสตร์สงฆ์ของไทยเนื่องจากหลายฝ่ายเป็นห่วงว่าอาจจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับพระสงฆ์ที่มีข้อครหาติดตัวก็จะสึกและบวชใหม่เพื่อให้เรื่องที่ถูกครหานั้นยุติ นอกจากนี้การเก็บตัวเงียบก่อนที่จะทำพิธีสึกก็เป็นอีกหนึ่งข้อวิพากษ์วิจารณ์กันในหมู่นักการศาสนาอย่างกว้างขวาง ไม่เพียงเท่านั้นจากการตรวจสอบยังพบว่าพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐนั้นสนิทสนมเป็นอย่างยิ่งกับนายสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย โดยขณะที่พุทธอิสระเผชิญวิกฤตครหาโกงอายุพรรษาและหายหน้าออกจากวัดอ้อน้อยไปเก็บตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนั้น นายสนธิลิ้มทองกุลได้ช่วยเหลือให้พุทธอิสระได้ชี้แจงเรื่องเช้าต่างๆผ่านการสัมภาษณ์รายการคารวะแผ่นดินทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ที่นายสนธิลิ้มทองกุลเป็นผู้ดำเนินรายการ นอกจากนี้ยังตรวจสอบพบว่า นายสนธิลิ้มทองกุลยังเป็นผู้บริจาคนำให้พุทธอิสระเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทในการก่อสร้างโรงเจหอคุณธรรมฟ้าหรือเทียนหงีตึ้งวัดอ้อน้อยในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้วย นอกจากนี้ทีมงานพระนครได้ตรวจสอบพบว่าพุทธอิสระตั้งเป้าหมายสูงสุดในชีวิตและเป้าหมายสูงสุดในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเอาไว้อย่างชัดเจนและประกาศต่อสาธารณะเอาไว้ก่อนหน้านี้คือปรารถนาที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน